เรื่องร้อนๆนะครับก็คือกรณีการเปลี่ยนป้ายชื่อของสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์โดยใช้งบประมาณนะครับ33 ล้านบาท เรื่องนี้เลยเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาให้หลายฝ่ายวิพากษ์วิจารณ์นะครับแม้ว่าตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีการออกมาชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ยังมีเสียงวิจารณ์ตามมาอีก
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะครับทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาเลยมีหนังสือไปแจ้งถึงผู้รับเหมาให้ระงับโครงการออกไปก่อนชั่วคราว ในระหว่างที่รอผลการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ที่วันนี้นะมีการประชุมคณะกรรมการชุดนี้นัดแรกครับ เรื่องนี้นะครับทางคุณนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะได้ลงนามในหนังสือแจ้งกรรมการผู้จัดการบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน เรื่องระงับงานรื้อย้ายจัดหาและติดตั้ง งานก่อสร้างปรับปรุงป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และตราสัญลักษณ์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยมีความประสงค์ขอให้ระงับการดำเนินงานออกไปก่อน และจะแจ้งให้ทราบต่อไปครับ
ด้านผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยก็บอกว่าโครงการนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากกระทรวงคมนาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อความโปร่งใสการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงจำเป็นต้องระงับโครงการออกไปก่อนชั่วคราว เพื่อรอดูว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยจะมีข้อแนะนำหรือว่าจะมีคำแนะนำอย่างไรบ้างนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะครับของกระบวนการตรวจสอบที่สามารถทำได้ เพราะว่าโครงการเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการ และยังไม่ได้มีการจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้าง จึงเป็นสิทธิ์ของฝั่งผู้ว่าจ้างก็คือการรถไฟนะที่สามารถทำได้ และทางผู้รับเหมาเองก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามด้วยครับ